ตามหา ตามหาอะไรนะตามหาพระอรหันต์ตามหานิพพาน
ตามหานิพพานตามหาการหลุดออกจากความคิด
อืม
การมียึด
การตามหาความเป็นพระอรหันต์ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ
แล้วมาเจออาจารย์วิทย์สิ่งที่ได้ไปคืออะไร
มัน ใจมันมียึด
เออ
มันมียึด
กลับได้ความไม่ยึดกลับไป
มันได้ความไม่ยึดกลับไป
เออแล้วไอ้คำว่าอรหันต์หายไปจากความทรงจำหรือยังทีนี้
หาย
เออ
มันหายไปความความอยากก็ไม่มีเลย
เออนั่นแหละ
ไม่มีความอยาก
อืม
มันเฉยๆ
ที่นี่สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำ ถอยให้สุดหยุดที่เป็นเหตุได้ นะ เรามาเพราะ ความอยากรู้ว่าพระอรหันต์เป็นยังไงอยากหลุดพ้นยังไงจะออกจากความคิดยังไง
ใช่
เออเราทำมาหมดแล้วอ่ะทุกวิธีอ่ะพุทโธก็ทำนะโมสังโฆลมหายใจอะไรทำมาหมดอานาปานสติเขาว่าแน่ เขาเราเชื่อมั่นว่าเป็นต้องเป็นของพระเจ้าแน่นอนเราก็ไปทำมาแล้วมันก็ไม่หลุดพ้น
ใช่
มันก็ยังยึดอยู่
ยังยึดอยู่
อืม
ยิ่งทำยิ่งยึด
อืม
มีสติมากก็ยิ่งยึดมาก
เออ แต่พอมาถึงตรงนี้ ความยึดมั่นถือมั่นมันหายไป
มัน
ได้ความอิสระเข้ามาแทน
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมฮะ
ได้ความไม่ยึดความ
เออได้ความสงบขึ้นมาอีก
สงบมันสงบเองมัน
เออ ได้ความรู้ตัวทั่วพร้อม
ใช่
เออได้สติอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ต้องรักษา
ไม่ต้องรักษา
เออ ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นอะไรอีกไม่มีการกระทำใดๆด้วย
ไม่ต้องท
แต่ก่อนหน้านั้นมันมีหมดเลย
ำมี มีหมดเลย
อืมแต่พอมาถึงตรงนี้ตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามกับไม่มี
อืม
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรยึดถือได้สักอย่าง
ไม่มีอะไรยึดถือมันมันไม่ยึด
เออมันไม่ยึดของมันเองด้วย
มันไม่ยึดของมันเอง เฉยเหมือนคนโง่ๆ
อืม เนี่ยนะฮะหลังจากเปิดดวงปัญญาแล้วก็นั่งคุยกัน หน่อยหนึ่งเพราะว่า แกก็พลิกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ มาตั้งตนปฏิญาณตนเป็นศิษย์อาจารย์เพื่อความไม่ประมาท ฮะ ได้คำตอบแล้วเนาะ
ได้
คือสิ่งที่ตัวเองตามหามาว่าจะออกจากความคิดยังไง
ใช่
ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องกระทำอะไรเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆเนี่ยเพลินๆปกติโดยที่ไม่ต้องมา
ไม่
มานั่นเนี่ยมาบวชทางกายมาต้องมาทำปฏิบัติอะไรแสวงหาอะไรอีกเนี่ยมันอยู่ที่ตรงเนี้ย คำตอบมันอยู่ที่คุณหมด สิ่งที่คุณตามหา
ใช่
คุณไม่ได้อะไรเลย ที่ว่าไม่
ได้
ไอตัวที่คุณตามหาตอนแรกอ่ะคุณไม่ได้อะไรกับมันเลย
ไม่ได้
แต่สิ่งที่ได้กลับไปก็คือความไม่ยึดมั่นความไม่ยึด
ความไม่ยึด การไม่ยึดมั่นถือมั่น
เออ ตรงกันข้ามนะกับสิ่งที่ตัวเองอ่ะตามหานะ
ใช่
อยากหลุดพ้นออกจากความคิด อยากนู่นอยากนี่แต่นี่ก็ก็ยังมีความคิดอยู่
มี
เออ
มันก็มีแต่ว่ามันรู้มันมียึดคิดมันก็คิด
อืมมันไม่ยึด
มันคิดไปมันก็ เฉยๆ
อืม
มันมียึด
อืม นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
แต่ความรู้สึกมัน มันมันมันอยู่เฉยไม่เป็น
อืม มันอิสระไหมตอนนี้
<laughs>
มันรู้สึกอิสระไหม
มันไม่เหมือนร่างกายไม่มีกระดูกแล้ว
<laughs>
<laughs> มัน
เออ
เหมือนร่างกายไม่มีกระดูกเลยแหละ
อืม
มีแต่ความ
อิสระ เบาโล่งโปร่งสบาย
เบา โล่ง สมอง
ความรู้สึกนั้นเป็นอิสระไหม
อิสระจะมันเฉยๆมันมันไม่อะไรมันไม่ยึดอะไรแต่ว่ามันรู้มันรู้
อืม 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 อืม
คิดมันก็รู้
อืม
พูดมันก็รู้
เมื่อวานเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะ ตอนที่เรานั่งคุยกันทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งตอนเย็น
ใช่เหมือนยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ตอนมาอะไรก็มา เหมือนกับว่า มีอะไร
ตอนมานั่งคุยกับอาจารย์ตอนแรกยังมีหมดแหละ ตอนที่ผมไล่เออตอนนั้นนะ
เต็มเลยอาจารย์ มันมันยังอยู่เต็ม ลงไปก็ยังไม่รู้ตัวอะไรหรอก
อืม
แต่พอนั่งคุยไปสักพัก
อืม
มันไม่ได้สังเกตตัวเองนะ
อืม
เพราะว่าอาจารย์ ก็ชวนคุย
คุณจิ๊บคุณจิ๊บก็ชวนคุยเออ
ก็ดูก็ยังไม่สังเกตเลย
ผมให้คุณคุณจิ๊บคุยก่อนอืม
ชวนคุย
อืม
มันก็มีคิด
ผมก็ไปสมทบหน่อยนึง ไปพอเห็นตั้งแล้วก็จี้ไปเพิ่มเพิ่มกำลังสองไง
เห็นอาจารย์พูดมันก็ได้ยินเฉยๆมันเหมือนมันมันไม่เข้าไป
อืม
ยึดเกาะติดซิว่าจะ นำ
ก็ตอนนั้นมันอยู่ข้างในหมดเลยคุณอ่ะพอมันหลุดออกมาข้างนอกแล้วมันก็ไม่ตามเสียงผมสิจิตมันหลุดออกมาจากสภาวะตัวมโน
ไม่ตาม
อืมมันก็เลยไม่ตามเสียงผมคุยอะไรมันก็ไม่พูดมันมันมันไม่คิดตามมันไม่จำมันไม่เก็บ
ไม่ตาม ไม่จำ
ทีนี้มันก็รู้ตัวขึ้นรู้ตัวขึ้นรู้ชัดขึ้นรู้ชัดขึ้นดิ อืม
คือมันมันไม่จำเลย
อืม
เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจจริงๆ
เอาจะบอกเขายังไง คนที่ได้ฟังคลิปนี้
เป็น
ว่า สิ่งที่อาจารย์มันมีอยู่จริงถ้าผมไม่สัมผัสเนี่ยหรือยังไงก็แล้วแต่คุณจะให้คำแนะนำ
ใครที่เคยปฏิบัติมาแล้วมันยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์หาทางออกไม่ได้เลย ลองมาหาอาจารย์ดูสักครั้งเปิดใจดู
อืม
แล้วคือ
ต้องเปิดใจฟังก่อนนะอันดับแรกอ่ะ
ต้อง ต้องเปิดเปิดใจเปิดเปิดใจฟังเปิดใจที่ว่า จะ มาหามาหาแล้วมาหามาหาดูมาลองคุยกับอาจารย์ดูมัน มันมีอะไรสักอย่างมี ที่มันจะเป็นเองมันต้องรู้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
มันมันบอกไม่ถูก พูดไม่รู้จะไปพูดยังไงให้คนอื่น รู้ รู้สึกเหมือนเราอะนะมันมัน มันพูดไม่ได้
ผมขำคุณเลยตรงนี้เลย ไอ้คุยมาทั้งหมดผมไม่ค่อยขำหรอกผมขำคุณตอนที่มันก็อีก อืม
ไปบอกใครไม่ได้ มันต้องรู้สึกด้วยตัวเอง
อืม แล้วเธอล่ะ จะไปบอกใคร
ไม่บอกครับ ไม่บอกใคร
อืม
ให้มาหาอาจารย์ดีกว่า
อืม บอกได้แต่เขาจะรู้กับเราไหมแค่นั้นแหละ ถ้าเขาไม่มาหาว่าเราบ้า คนส่วนใหญ่จะหาว่าเราบ้า ไม่ต้องปฏิบัติธรรมไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็หลุดพ้นไปเลย เออเขาว่าเราเพี้ยนเราบ้า
แล้วแต่แล้วแต่บุญของเขาอะ
อืม วาสนา
แล้วแต่บุญวาสนาของเขา
วาสนา <laughs> เออ คนจะเดินกลางเส้นทางเขาโคนมันน้อยอืม
การที่จะมาเจออาจารย์เนี่ยมันมันไม่ใช่มาแค่คือจิตมันต้อง
อืม
น้อมรับอะ
อืม
เปิดใจถึงว่า ถึงจะมาแล้วจะได้
มันต้องมอง จริงๆแล้วมันต้องมองผ่านผมด้วยนะรูปลักษณ์ของผม
คือที่ผมมาผมไม่ได้มองรูปร่างหน้าตาอาจารย์จะเป็นพระเป็นโยมหรือเป็นอะไร
อืม
คือผมมาด้วยความที่ว่า มันทุกข์เพราะความคิดแล้วนะมันจะออกยังไงก็
แล้ว
ลองมาดูซิมันเป็นยังไง
เออ แล้วเห็นอาจารย์คุยซะเวอร์วังไว้ใช่ไหมคุยซะ
คือ ใช่
เก่งเหลือเกิน
ดูในคลิปเด็กก็คือเป็นยังไงแต่เราก็ทุกข์ความคิดมันทุกข์เพราะความคิดมันเต็มแบบมันอัดอั้นมันเหมือนว่า
อืม อืม
ปรมาณูพร้อมที่จะจุดระเบิดแล้ว
อืมแต่คนต้องวางก่อนนะคนที่มาถ้าอยากมากๆอยากจะได้เนี่ยมันไม่ได้ คือแค่คุณบอกว่าคุณไม่ต้องการคุณไม่ต้องอยากจะแบบหลุดพ้นนู่นนี่มันบีบคั้นตัวเองเวลามาแล้วตัวมโนมันต่อแค่วาวางใจให้มันเออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเออ
นี่นี่แหละผมมาเหมือนที่อาจารย์พูดเนี่ยคือมาดูคือให้มันหายสงสัย
อืม อืม
หายสงสัยว่ามัน ลามคิดคนปฏิบัตินะ หลุดจริงไหม เป็นนู่น หมายถึงว่าหลุดจากความคิดอะไรจริงไหมมันก็สงสัยอยู่
อืม
สงสัย
สงสัยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะ
สิ่งที่อาจารย์พูดมันก็เออเราก็ลองดูเอ๊ะมันจะจริงเหรอ เราก็เลยมามาไม่ได้ไม่ได้คาดหวังจะบรรลุธรรมหรืออะไรหรอกไม่ได้คาดไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม อืม อืม
มาคือแบบอยากรู้เฉย
อืม
ถ้าไม่ใช่ทางก็กลับไปดูลมเหมือนเดิม
อืม เออก็เหมือนตอน
ก็ไปสู่ทางเดิม
ตอนพุทธเจ้าไปคุยกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าตอนแรกไม่ยอมรับไงเพราะเห็นพระองค์อ่อนความเพียรไง เออแต่พระองค์ก็คุยไปคุยไปก็เลยเปิดใจรับ สุดท้ายก็ เห็นไหม ถึง มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ ไม่คาดหวังไงไม่คาดหวังว่าตัวเองจะได้แต่มันได้มา เออคนที่ไม่คาดหวังอะไรเลยอย่างแม่ชีที่มานะแม่ชีหยกก็ไม่คาดหวังอะไรเลยอยู่ๆก็พลิกไปเลย เออ อืม
ได้ความไม่ยึด
อืมได้ความไม่ยึดกลับไป
แต่ความไม่ยึดเนี่ยคือได้ความไม่ยึดนี่คือว่ามันเหมือนกับว่า เราได้ออกจากทุกข์แล้ว
สูงสุดแล้วแหละตัวเนี้ย
มันทุกข์เพราะความ
ก็ความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี่แหละที่พระเจ้าสอนน่ะตัณหาอุปทานความไม่ยึดมั่นถือมั่น
มันก็ได้ยินก็รู้ก็เข้าใจอยู่แต่มันออกไม่ได้อาจารย์มันออกไม่ได้
อืม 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 อืม
นี่มันไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็พูดแต่ว่ามันก็เข้าใจนะแต่ว่ามัน
อืม
มันออกไม่ได้อะ
นี่แหละคนทั้งหลายสมัยพุทธกาลก็ออกไม่ได้พุทธเจ้าไป ไปพลิกให้ทั้งนั้นแหละเขาออกไม่ได้เขาออกจากกรงขังตรงนี้ไม่ได้พุทธเจ้าไปพลิกให้แค่นั้นเองเพราะอะไรพุทธเจ้าถึงพลิกให้ได้เพราะพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมเห็นวงจรทั้งหมดจะพาคนออกยังไง เห็นไหม ผมไม่อยากไป ไปพูดให้ถึงตัวเองไงเดี๋ยวคนแม่งก็หาว่าผมมายกตนว่าตัวเองเป็นพุทธเจ้า คือคือตอนนี้ไม่มีพุทธเจ้าแล้วนึกออกไหมฮะ พุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วคุณคุณไปให้ท่านมาสอนไม่ได้หรอก แต่คุณต้องยอมรับเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเดี๋ยวมันมี เดี๋ยวมันมีคนที่ พุทธเจ้าก็ตรัสไว้อยู่แล้ววันหนึ่งสาวกของเรา จะเป็นผู้เผยแพร่ต่อ แค่นั้นแหละ
ก็หายมาสองพันห้าร้อยปีก็
ครับ มันก็ต้องมีของพวกนี้มันเกิดขึ้นยาก
เพิ่งเลย
พุทธเจ้ายังกี่พันปีกี่กัปเกิดขึ้นเป็นศาสดาแต่ผู้รู้อยู่ในที่จะมาสืบทอดเจตนาลงพุทธเจ้าเดี๋ยวมันมีแต่มันยากมาก มันนาน นะฮะเขาโคกับขนโคเนาะขนโคก็เกิดเป็นดอกเห็ดนะ ผมก็ไม่เคยคาดหวังว่าผมจะมาสอนธรรมะนะชีวิตผม กูขอรอดกูก็เป็นโสดาบันกูก็พอแล้วแม่งไม่เกิดอีกเจ็ดไม่เกิดแค่เจ็ดชาติพอแล้วความหวังของผมแค่นั้นเองนะตอนแรก ผมจะมีคนมาทำนายบนท่านจะเป็นผู้ที่เผยแพร่ธรรมเป็นผู้ที่ช่วยโลกเฮ้ยมึงอย่ามาพูดต่อให้กูมโนขนาดไหนกูก็ไม่เป็นไปไม่ได้ว่ะ ถูกไหมมันสูงเกินไปเพราะความหมายของเราก็คือ เกิดอีกเจ็ดชาติใช่ไหมตั้งเป้าแค่เนี้ยมันมาถึงจุดนี้ผมยังงงเลยมันมาได้ไง
เอาตัวเองรอด
เออมันเป็นเพราะผมอธิษฐานจิตกับพระเจ้าไงตอนที่ผมไม่มีที่พึ่งแล้วไง ขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมที่พระเจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไปทุกวัน ผมไม่เคยปรารถนาว่ากูอยากเป็นพระอรหันต์กูอยากหลุดพ้นเอ้ยกูไม่อยากเกิดอีกมันก็มีความคิดแบบนี้แต่มันไกล
ไกลจะ
เออ มันแค่เอาดวงตาเห็นธรรมเหมือนพระเจ้าเห็นแค่นั้นแหละ
ผมรู้สึกว่ามันไกลเหมือนกัน
อืม
ไกลไกลแบบมากๆเลย
ใช่เพราะเราจึงทำมาหากินอยู่อะกับโลกอะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกบวชเหมือนเขาแล้วความหวังก็เลยริบหรี่ไง
บวชก็ยังไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า
เออ แล้วพระอรหันต์เนี่ย นักบวชก็ต้องถือศีล สองร้อยยี่สิบกว่ากูแม่งศีลห้ากูก็ยังกระท่อนกระแท่นเลย ถูกไหมมันจะไปถึงจุดนั้นยังไงอ่ะ นี่แหละ ก็มันเป็นอุปทานหมดเลยอ่ะแต่พอมาถึงวันเนี้ย ผมก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะได้สืบทอดเจตนารมณ์ของพุทธเจ้าได้ช่วยคนนะตรงนี้เยอะแยะจงมีลูกศิษย์ลูกหา มีทุกหมู่เหล่านะ ไม่แบ่งชนชั้น ไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมาทั้งสู้มาตลอดอ่ะ มันมีผล มันมีผลต่อคนอื่น นะที่ทำให้เขาเห็นนะความจริงตรงนี้ให้เขาหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ความยึดมั่นถือมั่นมันมี แล้ว สิ่งเหล่านี้ไงทำให้มันเป็นกำลังใจที่ผมให้ผมแม้แต่ทั้งผม เจ็บคอเสียงแหบผมก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปจนตายอ่ะ ตราบใดที่เรายังมีประโยชน์ต่อโลกอยู่ ทั้งๆที่ มันก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราอะเนาะเยอะมากมายเลย กลุ่มเราเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆอะ แต่มันก็มีทรงคุณค่านะสิ่งเหล่านี้ที่ผมทำเนี่ยมันเป็น สิ่งที่สูงสุดไงเกิดมาทั้งชีวิตแล้วผมเข้าใจธรรมะแล้วชีวิตผมก็ไปในทิศทางที่ดี ผมก็เห็นประโยชน์กับมันเนี่ยตรงเนี้ยผมก็ทำ เรายังได้ทำคุณค่าประโยชน์ตรงเนี้ย ชีวิตมันสั้นไง ผมก็ไม่รู้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
ใช่
อืม ทำประโยชน์ตรงนี้ได้เราก็ช่วยคน แต่ไม่เบียดเบียนตัวเองจนเกินไปไงฮะ นะครับไม่ใช่ต้องทำมาหากินงอกงอกงอกก็ต้องมาสอนธรรมะคนอย่างนี้ไม่ใช่
การทำมาหากินเป็นสิ่งที่อะไรมันมัน
เออ มันต้องมีคนมา support มีคนคอยช่วยถ้าใครไม่เห็นประโยชน์ก็ช่างหัวมันไงผมไม่หวังกับใครอีกแล้ว ผมก็ดิ้นรนของผมไปผมจะทำสถานธรรมเล็กๆของผมเงินที่บริจาคมาผมก็จะเอามาลงตรงนี้ด้วยค่อยทำไปทีละที่ไงตรงนี้มัน เร็วกว่าก็ต้องทำสกลก็ทำ แต่ใช้เวลาหน่อยนึง คือเราอ่ะมันไม่มีกองทุนมันไม่มีคนที่จะมาเป็น เป็นแบล็คให้เราเราก็ต้องผมก็อาศัยลูกศิษย์ลูกหาสะสมคนนั้นทำคนนี้ทำผสมกันเล็กน้อยค่อยๆสร้างรากฐานไป ทำเท่าที่เราทำได้ เพราะคนส่วนใหญ่มันไม่เห็นประโยชน์มันเห็นแต่บุญมันหลงสมมุติอยู่ มันไม่เห็นคุณค่าของธรรมะที่ผมสอนแค่นั้นแหละ อืม
บุญ
อืม
ผมก็ลงอยู่
บางคนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดมันก็ยังไม่เห็นประโยชน์นะ มันก็ยังไปไล่ตามกระแสไอ้สิ่งที่ตัวเองเห็นอยู่ สิ่งที่ได้ยินอยู่ ยังเชื่อยังยังไม่วางอ่ะ
ผมตอนฟังอาจารย์ที่แรกก็มันก็ใช่เลยใช่ทางเลย
อืม นั่นแหละ มันยังมีความสงสัยในตัวผมอยู่นะเพราะมันไม่เข้าใจธรรมะผมไง ถูกไหม
ใช่
ถ้ามันเข้าใจธรรมะผมมันจะหมดสงสัยมันจะทำลายตัวกิเลสของตัวเองในใจเลยทีนี้มันจะเปิดรับอาจารย์หมดเลยจะเห็นประโยชน์ของอาจารย์ พอมันยังไม่เข้าใจมันยังไม่ทำลายตัวกิเลสตัวเองหมดอ่ะมันก็ยังมีความลังเลสงสัยในตัวผมอ่ะ ฮะในธรรมที่ผมมันก็ยังเปรียบเทียบคนนู้นคนนี้มาอยู่ ว่าจะต้องอย่างเนี่ยนะมันยังมี นั่นแหละ ก็มันเป็นอย่างนี้แหละธรรมะพระเจ้ามันก็อาภัพอยู่แล้ว ยิ่งทุกวันนี้แม่งใครก็อ้างพระเจ้าหมดเลย ถูกไหม ผมถึงไม่อยากให้ธรรมะของผมเนี่ยมันกระจายออกไปสู่คนถ่อยเอาไปสอนหาลาภสักการะเพื่อใช้คำพูดสร้างสตอรี่ให้ตัวเองดูดีแค่นั้นเอง แต่เอาคำพูดของผมไปพูดนะ ก๊อปปี้ไปเยอะแยะมากมายนะ แต่ไม่ไม่กล้าทำเหมือนผมนะเพราะมันมีตัวตนไง มันกลัว
ทำ ทำไม่ได้ทำไม่ได้เหมือนอาจารย์หรอก
เออมัน เออมันกลัวว่าเขาจะไม่ศรัทธามัน
อาจารย์แจ้งแล้วแต่ว่าเขายัง
อืม มืดบอดไง
มันคือมันยัง
มีตัวตนอยู่อืม
ยังอยู่ในความมืดยังอยู่ในกรอบ
อืมมันอยู่ในกรอบอยู่ผมมานอกกรอบผมสอนให้คนหลุดพ้นอย่างเดียว
อาจารย์นอกกรอบแล้ว
อืม
คือมัน อาจารย์เห็นหมดแล้ว
อืม
เห็นหมด
นั่นแหละ
ยืน เหมือนกับว่ายืนในที่สูงแล้วเห็นว่า
อืม
ข้างล่างมันเป็นอะไร
อืม
อาจารย์ก็เลย
แต่คนเขามองไม่เห็นมันผมไงเขาไม่เห็นประโยชน์ของมันไงตรงเนี้ย เออ เขาคิดเขาเขาจะเอายึดถืออันเดิมอ่ะต้องใส่ชุดอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้สิ
ยึดความยึดนั่นไงอาจารย์นั่นในความยึดนั่น
นั่นแหละมันยึดถือ เออ
พอยึดแล้วมันมันมันปรุงออกไปได้นะความยึด
เออเขาไม่รู้ตัวด้วย
นั่นมันไม่รู้ตัวมันคิดว่าเป็นเราไงนั่น
อืม เออมันจะต้องอย่างนี้งั้นสิมันก็ยึดติดยึดติดความคิดของตัวเองความเชื่อของตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันยึด
อาจารย์สอนให้ออกจากความเชื่อให้เห็นความจริงว่ามันยึดถือไม่ได้คุณจะได้หลุดพ้นจากความเป็นตัวตน
ใช่ใช่
แล้วคุณจะได้เห็นประโยชน์ที่อาจารย์ทำ
อันนี้มันยึด
เออ
มันยึดมันก็ออกไม่ได้
อืม
ออกไม่ได้ก็ปุ้งไปเข้าใจของมันเองไง
ใช่
ก็ต่อต้าน
อืม
ตามหลักการ
อืมมันเลยไม่เห็นตัวเอง เออก็เลยมีข้อเปรียบเทียบถูกไหม ท่านมหา ก็เลยเอ๊ะอย่างนี้ใช่ไหมสงสัยขึ้นมา
แต่ก่อนผมเนี่ยผมก็นั่นยึดเลยที่มันไม่เห็นมันปิด
อืม อืมมัน
มันปิดกั้น
ทำแท้ไง
มันปิดกั้นเหมือนกับ
อืม
เรามองไปแล้วมีแว่นดำ
อืม
มากั้นมันมองไม่เห็นอะไร พอออกปุ๊บแล้วปัก
พอมาเข้าใจพอมาเห็นในสิ่งที่อาจารย์พูดอย่างแจ่มแจ้งนะไม่ได้เข้าไปยึดแล้วมันหมดตัวยึดแล้วเนี่ย มันถึงรู้นะ ว่าเราปิดกั้นตัวเองเรานู่นนี่นั่น
ใช่ มันไม่มีตัว
เรามีข้อเปรียบเทียบอยู่นั่นแต่ตอนนี้มีข้อเปรียบเทียบไหม
ไม่มี แต่ตอน
สงสัยในตัวอาจารย์ไหม
ไม่สงสัย
เอ้าไม่สงสัยแล้วเนี่ยรูปลักษณ์แบบเนี้ยพูดจาหมาไม่แดกแบบเนี้ย
มัน
ศีลอะไรก็ไม่ไม่ได้แบกเหมือนเขาแหละ
มันไม่ไปมันไม่ไปมันไม่คิดออกอาจารย์มัน มันไม่ไป มันไม่ไปนึกถึงศีลสันอะไรมันไม่นึกถึงแล้ว
มันไม่ยึด
มันไม่ยึด ศีลก็ศีลคือมันมันก็มีอยู่อย่างนั้น มันไม่ยึดแล้ว
เอออาจารย์เดี๋ยวอนุโมทนาสาธุนะสาธุ ทีนี้ก็เหลือทางโลกก็ดำเนินชีวิตไปอย่างแฮปปี้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเรามีอะไรที่ทำมีเมียสองเราก็ต้องดูแลให้ครบวงจร อย่าปล่อยให้เขาช้ำใจ เราต้องซื่อสัตย์อย่าหาคนที่สามมานะมันจะลำบาก
ไม่หาอะไรจ้ะ
อืม
แต่จะมี
ใช้ชีวิตไปมันเป็นกรรมร่วมกันแล้วเราต้องดูแลเขาให้ดีเราต้องควบคุมไม่ได้
จะมีมาเองมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยก็อย่าไปทำสิ มันก็จะเป็นภาระมันก็จะลงที่ขันเรานั่นแหละเราก็จะเป็นคนเดี๋ยวเขาทะเลาะกันแล้วก็วุ่นวายกับเราอีก
ใจมันคงไม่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 ยึด
เออ
มันไม่ยึด
เออดีแล้วไม่ยึดแต่ถ้าไม่มีเพิ่มก็ต้องยึดอ่ะ ก็ต้องไปหาภาระมาให้ตัวเองอีกอ่ะ
มันไม่รู้จะไปหามาทำไม
เออ นั่นแหละก็อยู่แค่สองคนนั่นแหละให้เขาปองดองสามัคคีกัน
มันเป็นไปยาก
แล้วก็ดูแลเขาเออ
มันเป็นไปยากอยู่การปองดอง
เออคนโลกโลกเขาไม่ปองดองหรอก
คนมันยังมีการยึดยังมีความคิดอยู่
อืมอืม
มันยาก
อืมเราทางนั้นเราก็ต้องทำใจแล้วอยู่ที่เราแล้ว
ผมผมเฉยๆอาจารย์ผมไม่ทำมัน
อืม เออ
เฉยๆของมันมันไม่ต้องทำ
เออไม่ใช่หมายทางทำใจกับสองท่านนั้นน่ะคือมันเราต้องรับผิดชอบมันก็ต้องมีเพราะเพราะฉะนั้นคุณมีวิธีเดียวพวกมึงไม่ปองดองกันใช่ไหมเอานวมไปคนละอัน
ใช่ใช่
มัดแขนไว้แล้วก็ตบกันเลย ให้มันเหนื่อย
มันก็ไม่มันก็ไม่เหนื่อยอาจารย์ไม่ทะเลาะ
เออดีแล้ว ช่างมันอุ้ยนี่มันอัดเรื่องนอกเรื่องแล้วโอเค <laughs> สาธุแล้วโอเค